สวัสดีเจ้า พบเจอกับช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมเลยเจ้า วันนี้ก็จะพามาย่างกับข้าวลำๆเหมือนเดิมเจ้า นี่ วันนี้เบียร์ได้เป็นไก่เนาะ เมนูไก่บ้านนะเจ้า ไก่บ้านไก่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะเจ้า นี่ตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยว หน้ามันย่อย นี่เจ้า อันนี้ก็ไปแอวบ้านน้องเขยวันก่อนเนาะ น้องเขยก็เลย อ่า จับไก่แล้วก็ย่างไก่ฮือ อันนี้น้องเขยย่างทั้งหมดนะเจ้า แล้วก็เบียร์ก็แค่จะมาปรุงเนาะ จะมาปรุงเป็นอาหาร เรียบร้อยหมดเลย แล้วก็เป็นคนมานี่เป็นหนังหมูนี่ก็คือ เอาไปรวนไฟ หอมๆ <laughs> เบียร์ชอบดมเจ้า ชอบดมอาหาร มาเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเบียร์จะทำเมนูหยังกับไก่บ้านตัวนี้นะเจ้า ตามมาเลยเจ้า มาเลยเจ้ากำนี่ ก่อนที่เขาจะไปมักไก่เนาะ เดี๋ยวเบียร์ขอ นี่ก่อน ขอจิ้มนะเจ้า ใจมีดปลายแหลมจิ้มจะอีเพราะว่าเป็น นี่เนาะ เครื่องปรุงมันจะได้เข้าไปถึงข้างใน นี่นะเจ้า ไก่บ้านนี่ ย่าจะได้มันก็ตึงล้ำนะเจ้า มันเนื้อมันจะหวานแล้วมันก็บ่ค่อยเหนียวแต่ใด เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเจ้า เลี้ยงแบบธรรมชาติก็คือ เลี้ยงข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวที่เหลือ อาหารที่เหลือเอะเจ้า จิ้ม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  เลย เบียร์ขออนุญาตเปิดพัดลมนะเจ้า เพราะว่ายุงก็เยอะเนาะ มันก็ฮ้อนตัว ใส่น้ำมันหอยก่อนนะเจ้า น้ำมันหอยหรือว่าซอสหอยนางรม เบียร์ก็ได้ตัดเป็น อันนี้ละ เป็นสองชิ้นละ บ้านมันจะมัก มาทั่วถึง โอเค ทีนี้ก็ซีอิ๊วขาว ย่างแบบง่ายๆเจ้า สูตรบะตายตัว อยากกินแบบไหนก็ย่าจะอั้นนะเนาะ ทีนี้ก็ ใส่รสดี นี่เจ้าก็ขออนุญาต ใจมือหยุมเอาเนาะ <laughs> ใจมือมักเอานะเจ้า นี่นะเจ้า เบียร์ก็ได้ มักเครื่องเอาไว้แล้ว แล้วก็เบียร์จะมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะเจ้า แล้วก็เขาจะมาทำอาหารต่อ แล้วตอนนี้ก็เบียร์จะไปตำเครื่องก่อนนะเจ้า มาที่นี่เขาจะมาตำพริก พริกเกลือนะเจ้า มีพริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู แล้วก็กระเทียมนะเจ้า ตำพริกนี่เบียร์จะมาใส่เกลือเนาะ เพราะว่า เบียร์กลัวมันจะเค็ม ใส่ชูรสเอาแทนเกลือตรงนี้ ตำไป ทีนี้ก็ ใส่ตะไคร้นะเจ้า ซอยตะไคร้ที่อ่อนๆใส่ไป แล้วก็หอมแดงนะเจ้า ตำอีก ตำพอหยาบๆก็ได้แล้วนะเจ้า ในนี่เบียร์ก็ จะใส่รสดีไปหน่อยนึงนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา มาเลยเจ้าที่นี่ พอ พอเห็นนี่แล้ว พอเดากันออกพอก็เจ้าว่าเบียร์จะย่าเมนูอย่าง เบียร์จะนึ่งไก่นะเจ้า จะนึ่งไก่แบบอีสานเนาะ โอ้จะเข้าได้หมดก็ ไก่ตัวใหญ่หน่อยนะเจ้า นี่ <laughs> โอ้โห แค่ไก่ก็เต็มละ ใส่เครื่องในไปเลย บันเน้นสวยนะเจ้า เล่น เน้นความอร่อย เน้นความอร่อย บ่เน้นความงาม ต้องมีเครื่องที่จะดับคาวนะเจ้า มีตะไคร้ มีใบมะกรูดนะเจ้า ขาดไปได้อีกอย่างนึงก็คือกอมก้อ ผักกอมก้อก็คือผักอีตู่เนาะ ต้องให้มันเห็นไก่หน่อย เพิ่มความหอม นี่ก็เอาพริกตีเบียร์ตำนั่นนะเจ้า ใส่เลย เห็นชัดก็เจ้า กล้องลงมาแถมหน่อย โอเค โอ้โห เมนูวันนี้ ใจเวลาหน่อยนะเจ้า แต่เบียร์เชื่อว่ามันออกมาลำแน่ นี่ จะปิดฝาได้ก่อน ตอนแรกเบียร์ว่าเบียร์จะนึ่งรวมกับผักอีกหลายๆอย่างนะเจ้า แต่ว่าแค่ไก่ก็เต็มแล้วเนาะ เดี๋ยวผักเนี่ยเบียร์ก็น่าจะได้ลวกเอา จัดไป ใจเวลาหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวเขากลับมาเจอกันนะเจ้า มาเจ้า เรามารับชม ความอร่อยกันนะเจ้า เปิดฝา นี่ ไก่นึ่งนะเจ้า นี่เนื้อไก่ ไก่สดๆเลยนะเจ้า ไก่บ้านเจ้า โอ้ย หอมหอม หอมผักกำก้อเนาะ นี่เจ้า เบียร์ตำพริกลาดไปตัว ตอนนี้นึ่งได้ สามสิบนาทีนะเจ้า ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเรารอแถมครึ่งชั่วโมงนะเจ้า เพื่อให้สุกดีๆ แล้วก็เรามาอร่อยด้วยกันนะเจ้า มาแล้วเจ้า ไก่นึ่งมาแล้ว มา เดี๋ยวเบียร์คือขอหน้าตานะเจ้า นี่ เอียงเยอะมาได้เจ้า หน้ามันล้นออก นะ เดี๋ยวเรามาซับก่อน โอ้โห ฮ้อนขนาดเลย เป็นจะไดโน่ อึด อันนี้ชิ้น อืด นี่ ท่านผู้ชม เป็นจะได้เจ้า หน้าตาน่าทานก่อ มันฮ้อนขนาดนะเจ้า เดี๋ยวเบียร์ขอเอา เกินมันนี่ออกไว้ข้างนอกก่อน นี่วางนี่ก่อนเนาะ มันฮ้อนเจ้า จับบ่ค่อยถนัดแต่ใดเนาะ นี่ ซับอีเลย โอ้โห นี่เจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้าท่านผู้ชม นี่ไก่นึ่งนะเจ้า นึ่งแบบอีสาน นึ่งเป็นตัวเลยนะเจ้า อันนี้ไก่บ้านเลี้ยงแบบธรรมชาติ แล้วก็เบียร์มีผักลวกนะเจ้า แล้วก็มีมะเขือจีตัว นี่เป็นแจ่วปลาร้านะเจ้า มาแล้วเจ้า นึ่งไก่เจ้า นี่ ดูหน้าตานะเจ้า มีนึ่งไก่ มีแจ่วปลาร้านะเจ้า แล้วก็มีผักลวก มีมะเขือจีตัว เมนูนี่ยอมรับเลยนะเจ้าว่า ชิมคือพอแบบยั่วๆมาได้เจ้า เพราะว่ามันนักมาก นี่ หอมขนาดเลยนะเจ้า มาเจ้า เดี๋ยวเราไปแซ่บๆ ล้ำๆ อร่อยอร่อยด้วยกันนะเจ้า เดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตวางก่อน สำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็ทำเมนูไก่บ้านนึ่งนะเจ้า ให้ท่านผู้ชมพอนะเจ้า ทำแบบง่ายๆ ทำแบบบ้านๆ แต่อร่อยขนาดไหน เดี๋ยวคลิปหน้า เข้าไปชิมด้วยกันเจ้า สำหรับคลิปนี้ เบียร์ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ตัวนะเจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ปิ๊งปิ๊ง ให้ตัวนะเจ้า เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง วันเบียร์ พากินพาเที่ยวนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า